ในยุคดิจิทัลอาจจูงใจให้เยาวชนหลงทำในสิ่งที่ผิดได้ แต่เพื่อแก้ไขปัญหานี้และพัฒนาเยาวชนให้มีคุณภาพทั้งทางร่างกายจิตใจและสติปัญญา กรุงเทพมหานครจึงได้น้อมนำโครงการพระราชดำริมาดำเนินการในสถานศึกษาของกทมค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชนกทม โดยเริ่มต้นที่สถานศึกษาที่นี่เป็นโรงเรียนตัวอย่าง ซึ่งน้อมนำแนวพระราชดำริ มาปรับใช้ประสบผลสำเร็จทำให้เยาวชนได้รับการปลูกฝังด้าน IQ และ EQ จากการเรียนรู้จริง เป็นอย่างไรไปชมกันครับ
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนตามโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ ซึ่งในโครงการนี้เนี่ยมันมีลักษณะพิเศษที่จะต้องดำเนินการอยู่ 4 งาน งานแรกก็คืองานด้านการติดตามภาวะโภชนาการ งานที่ 2 ก็คืองานการบริการอาหารกลางวัน งานที่ 3 ก็คือเรื่องของการเกษตรเพื่อการเรียนรู้ และงานที่ 4 ก็คือเรื่องของกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนค่ะ
จากการได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีม การร้อง เล่น งานศิลปะ การประดิษฐ์ รวมถึงสถานศึกษาได้ฝึกให้เยาวชนมีจิตสำนึกการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรม รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่น นี่เองครับ คือการเพาะบ่มเยาวชนต้นกล้าให้เติบโตอย่างแข็งแรง ก่อนที่น้องๆจะก้าวไปสู่โลกกว้าง ที่พร้อมจะเป็นเยาวชนสร้างสรรค์ เป็นพลังสำคัญช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคตครับ
หลายท่านห่วงว่าถ้าเด็กโตขึ้นไป พวกเขาจะเป็นคนแบบไหน คนดีหรือเปล่า แต่เยาวชนกทมเชื่อได้เลยค่ะว่า พวกเขาจะได้รับการศึกษาที่ดีจากสถานศึกษาต้นแบบ ดังเช่นที่เรานำมาเสนอในวันนี้ค่ะ
ท้ายนี้มีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุก เพียงส่งคลิปทำดีหัวข้อเยาวชนกทมขอทำดี เข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้ คลิปใครน่าสนใจเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยครับ สวัสดีครับ